Map นี้เป็น map ที่ทำให้เราทุกคนได้ออกกำลังกายครับ บริหารสุขภาพเล่นกล้ามลดพุง fit and firm ตลอดเวลากับ map ที่มีชื่อว่า Gym League ครับ โอ้โห ตอนนี้เป็นที่นิยมมากๆเลยนะ เป็นแนวที่ไม่เคยเห็นที่ไหนนะ <laughs> และแน่นอนวันนี้พี่ก็พาลูกชายพี่มาฟิตหุ่นลดพุงกันนะ เพราะว่าช่วงนี้เราสองคนเนี่ยอ้วนมากไหนน้องรีบอลอยู่ไหนครับลูกอยู่ไหนครับ
ผมอยู่บนต้นมะพร้าวครับ
ไหนวะ เอ้าทำอะไรบนนั้นครับเนี่ย
ออกกำลังกายครับ
ไม่ใช่ครับเขาไม่ได้ให้ออกกำลังกายบนต้นมะพร้าวมานี่ และนี่ก็เป็นสองพ่อลูกนะครับที่มีพุง <laughs> สังเกตที่พุงของน้องรีบอลนะครับ จะใหญ่มากๆเลยนะน่ารักมากเลยในรีบอลลองบอกท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยครับว่าทำไมเราสองคนถึงพุงย้วยขนาดนี้
ผมกินบุฟเฟ่ต์ครับแล้วผมกินให้คุ้มอ่ะแล้วผมกินไปเยอะมากครับผมสลบไปตื่นมาอีกทีผมก็อยู่สภาพนี้แล้วอะครับ
โอ้โห กินบุฟเฟ่จนสลบไปนะ แต่วันนี้ครับลูกเราสองคนมาที่นี่เพื่อที่จะฟิตหุ่นเล่นกล้าม ลดพุงและขยายแผ่นหลังครับ
เฮ้ย
พ่อบอกเลยพ่อจะทำให้ลูกกลายเป็นเด็กที่หุ่นล่ำบึกจนหลายๆ คนต้องอยากลูบไล้พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
โอเคลุย และนี่ก็เป็นพื้นที่ออกกำลังกายของเราครับ ลูกชายเอาจริงคือพ่อก็มาครั้งแรกเหมือนกับลูกนี่แหละดูแรงพ่อสิครับยังเป็นลูกเจี๊ยบอยู่เลย
อู้ตรงนี้อะไรครับเนี่ย
น่าจะเป็นพวกแบบพวกบ้ากล้ามหรือเปล่าแบบมาฟิตหุ่นมาบ้ากล้ามกันที่นี่จนคะแนนพุ่งแบบอันดับ1อันดับ2นี่แหละครับลูกสักวันหนึ่งเราจะมีรายชื่อกลายเป็นนักกล้ามอันดับ top ให้ได้เลยดีไหม
เตียบ
<laughs> เดี๋ยวนี่ดูตรงนี้ดิมีหุ่นบากิเล่นกล้ามโชว์แบบกล้ามแขนอยู่ตรงนี้มาครับนี่เดี๋ยวเราวิ่งตามลูกศรมาเลยลูกชายนี่ครับพี่เขาโบกมืออยู่ตรงนี้เขาน่าจะเป็นเทรนเนอร์หรือเปล่าสวัสดีครับพี่ชายผมกับลูกมาลดหุ่นครับ <laughs> มาครับลูกตามพ่อมาตามพ่อมาเขาบอกให้มาเล่นเครื่องนี้นี่
โอ้
เนี่ยในเครื่องนี้เอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้เออเออโอ้ โอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยผมเหนื่อยมาก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพุงรีบอลเริ่มยุบพุงรีบอลเริ่มยุบเหมือนพ่อสังเกตว่าพุงลูกมันเริ่มยุบลงนะมันอันเล็กลงหรือเปล่าไหนลองลงมาหาพ่อสิครับขอดูพุงหน่อยจำได้ว่าเมื่อกี้พุงลูกใหญ่กว่าพ่อนะเฮ้ยดูดิเล็กลงอย่างเห็นได้ชัด
เฮ้ย เฮ้ย
ว้าตาพ่อแล้วตาพ่อแล้วมาเล่นไงนะลูกกดคลิกเหรอ
ครับผม
มาเลยครับฮึบ
หนึ่ง
เฮ้ย
สอง
โอ้โหได้กล้ามท้องครับได้กล้ามท้องครับได้กล้ามท้องแน่นแน่นแน่นๆโอ้แล้วมีหลอดสีฟ้าน่าจะเป็นเหมือนแบบพลังงานของเรานะครับผมหลอดความเหนื่อยอะไรทำนองนี้มารีบอลวันนี้เราจะต้องมีซิกแพคครับลูกฮึบ
สาม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอวผมเอวผมโอ้โอ้
อึ๊บ ว้าวเป็นไรโอ้โหเหนื่อยจนร่วงลงไปเลยนะเพราะว่าถ้าเรามัวแต่แบบเล่นเบาๆอย่างนี้มันกล้ามไม่ขึ้นหรอกครับลูกเพราะว่าเราต้องแบบใส่หนักใส่หนักดูพ่อดูพ่อ ฮึบอื้ออื้อเฮ้ยเฮ้ยฮึบ
อือ โอ้อือโอ้
ฮึบ เฮ้ย
อือ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้เหนื่อยจริงนะเนี่ย
ฮึบฮึบโอ้อือ อือ โอ้
เอ้ารีบอลร่วงไปอีกแล้วโอ้โหเด็กคนนี้ต้องออกกำลังกายบ่อยๆนะลูก
ว้า
โอ้โหรีบอลมีแสงพุ่งขึ้นมาคืออะไร
อุ้ยพ่อดูกล้ามหน้าท้องอุ้ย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 
เฮ้ยไหนเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยซิกแพค โอ้รีบอลมีซิกแพคแล้วเหรอ
ผมมีซิกแพคแล้ว
<laughs> โอ้แน่นจัดเดี๋ยวขอดูใกล้ๆหน่อยครับโอ้โหรีบอลดูพุงพ่อดิเล็กลงเยอะเลย
อะไรกันนี่ เอ้ยเล็กลงเยอะเลยครับ
โอ้ย แล้วนี่ใครเนี่ย
ไอ้อะไรครับเนี่ย
โอ้ยกล้ามแน่นจัดเลยรีบอลดูดิ
ผมอยากกล้ามใหญ่กว่าคนนั้นนะครับพ่อคนที่อยู่ตรงช็อปอะ
อ๋ออยากกล้ามใหญ่แบบพี่ช็อปใช่ไหม
ครับ
ไหนขอดูหุ่นน้องรีบอลหน่อยสิว่าถึงไหนแล้วพัฒนาถึงไหนแล้วลูก
คุณผมบอกว่ามานี่แล้วครับ
โอ้โหนี่กล้ามท้องแน่นมากนะครับแต่กล้ามแขนนี่ยังไม่มานะกล้ามขาก็ยังไม่มีกล้ามอกนี่โหแห้งเลยเพราะว่าเราต้องเล่นเครื่องอื่นบ้างไหมเฮ้ยแล้วตอนนี้เขาให้เรามายกเครื่องนี้ครับลูก deadlift ได้กล้ามเนื้อด้านหลังนะครับแล้วก็หน้าท้องรวมถึงต้นขาด้านบนนะมาตอนนี้เรายกที่1กิโลอยู่นะครับไหนลองฮึบ เอ้ยโอ้เบามากโอ้ชิวมากเดี๋ยวขอเพิ่มน้ำหนักเป็นสัก4กิโลได้ไหมมาฮึบ โอ้โหยกไม่ไหวก็คือแรงเราไม่พอนั่นเองสุขภาพดีไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องออกกำลังกายเอ้ยโอ้โหดูดิสังเกตครับตรงนี้กล้ามเนื้อต้นขานี่เป็นสีฟ้าๆเลยนะหมายความว่ากล้ามเนื้อกำลังพัฒนานะครับโอ้โหเริ่มหน้ามืดเริ่มหน้ามืดเอ้ยอีกที รีบอลพ่อสลบ
ฮะอ๋อ
เอาลูกด้วยเหรอ
<laughs>
โอ้โหตอนนี้กล้ามท้องรีบอลนี่
เอ้ยพ่อครับพ่อดูสะโพกผมครับ
<laughs> เดี๋ยวขอดูด้านหลังสิโอ้โหอย่างกับไททันมาครับลูกนี่มาเล่นเครื่องนี้นี่เป็นเครื่องที่เล่นกล้ามขาครับดันครับ สวย
ครับ
ดีดันไปดันไป
เฮ้ยเออ
เอาให้หมดแรงเอาให้หมดแรงเล่นให้หมดเลยลูกเดี๋ยววันนี้พ่อจะ train ลูกเองครับ
ครับโค้ช
ดีดีนับด้วยนับด้วย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ เอา <laughs> นี่ครับรีบอลดูนี่เกาะแบบนี้นะแล้วก็ฮึบ เฮ้ย
อื้อหือ
เฮ้ย
ตัวผมจะสูงไหมครับ
เฮ้ยนี่ได้ทั้งหลังได้ทั้งอกได้ biceps ดูครับกล้ามเริ่มมากล้ามเริ่มมา
อืม
เป็นไงเป็นไงโอ้
ร่วง
เดี๋ยวดูการพัฒนาของกล้ามเนื้อสิโอ้รีบอลเหมือนจะตัวหนากว่าพ่อนิดนึงนะลูกเล่นหนักไปหรือเปล่าโอ้โหแล้วก็อันนี้ครับลูกเขาบอกให้เรามาเล่นอันนี้ครับนี่ดูคนนี้เขาเล่นดิดูดิเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ดูดิเป็นท่า front squat นะครับได้ทั้งกล้ามเนื้อน่องแล้วก็กล้ามเนื้อขาเน้นๆเลยไปมาครับฮึบ เฮ้ย โอ้ยเริ่มหน้ามืด
โอ้
เริ่มหน้ามืดพอจะยกจนกว่าอ้าว
โอ้
<laughs> จะกำลังจะบอกเลยว่าระวังหมดแรง เอาโอ้โหพอด้วยเนี่ยนี่ครับมือใหม่เข้ายิมก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นท่า push up นะครับวิดพื้นมาตรฐานเขาบอกว่าได้ทั้งอกได้ทั้งหัวไหล่แล้วก็กล้ามเนื้อหลังแขนหรือ triceps นะครับ triceps ดูเอารีบอนหน้าทิ่มไปแล้ว ตอนนี้เราสองคนก็หุ่นดีขึ้นมากพอสมควรนะครับหลังจากที่ช่วงแรกเนี่ยโอ้โหลำบากมากนะครับเข้ามาถึงเจอลูกชายพุงอ้วนนะครับส่วนพ่อก็พุงใหญ่มากวิ่งไม่ทันรถนักเรียนแล้วก็โดนเพื่อนที่โรงเรียนเนี่ยรุมกระทืบด้วยนะ <laughs> รีบอนโดนกระทืบว่าตอนเข้ามา
โดนครับ
โอ้โหน่าสงสารมาก ใครไปกระทืบลูก มันก็กระทืบพ่อเหมือนกัน เราต้องทำยังไงครับ เพื่อให้กล้ามโตเร็วๆอ่ะคนอื่นดูดีดูคนอื่นดิเขากล้ามโตกันมากเลยดูดิดูคนนี้ดินอกจากกล้ามแล้วก็หนวด firm มาเลยทำไงดีครับลูก
เราต้องไปซื้อของกินครับ
ฮะใช่เหรอ
แบบพวกเวย์โปรตีนอะไรเงี้ยครับ
<laughs> เวย์โปรตีนเหรอ
ครับ
เอาเวย์พี่โตไหมเนี่ยพี่โตเนี่ย power up โอ้ยมี chocolate bar มี chip potato chip เหรอ แล้วก็ master drink นะครับ เรามีเงินเท่าไหร่วะ ดูตรงไหน งั้นเราซื้อไอ้นี้แล้วกัน น่องไก่ครับน่องไก่ กินน่องไก่ก่อน ไหนอะรีบอลซื้ออะไรมากินน่ะ
ซื้อ Master Drink มากินครับ
โอ้ทำไมลูกกินน้ำอันนั้นนะครับทำไมไม่กินนี่น่องไก่แบบพ่อนะครับ โปรตีนเน้นๆ
อ๋อมันรี stamina ครับแล้วก็เพิ่มความเร็วให้เราด้วยครับ
ใช่เหรอ ไอ้ Master Drink อะนะ
ครับอืม
โอ้โห เดี๋ยวเล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วย เอ้ย
เอ้ย
อุ้ยรีบอลตั้งใจยกหน่อย
เอ้ย
มีรุ่นใหญ่มายืนดู
เอ้ยเฮ้ยรุ่นใหญ่เฮ้ย
โอ้ย โอ้โหพี่เล่นยังไงถึงได้ขนาดนั้นครับนะโอ้พี่เขาแบบกล้ามบึกมากเลยอ่ะ โอ้โห อกโตขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ย แต่เพราะว่าถ้าลูกอยากอกสวยนั่นเนี่ยต้องอกสวยเหมือนพี่คนนี้ครับเนี่ย
โอ้โห
สุดยอดเลยอ่ะ นี่เล่นมากี่ปีครับเนี่ย โอ้แล้วตอนนี้พลังซุปเปอร์ไซย่ามาแล้วครับ โอ้โหฟิตฟิตเลย ยกรัวๆฮึบฮึบฮึบปั๊มอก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 โตแน่นอน โตแน่นอนวันนี้อีบอลเป็นไงบ้างครับ ทางลูกเป็นไง
อุ้ยตอนนี้พลังผมมาแล้วเฮ้ยว้า
โอ้ยซุปเปอร์ไซย่าโอ้แสงขึ้นแสงขึ้น โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้โห มีคนบอกว่าพี่ครับ FC ด้วย เดี๋ยวเปิดไมค์ทักทายเขาแป๊บนึงนะสวัสดีครับน้อง ว่าไง FC เหรอครับ ขอบคุณมาก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พี่กำลังปั๊มอกอยู่ เพราะว่าอย่างนี้ไม่ได้แล้วว่ะ เพราะว่าเราต้องมีเทรนเนอร์ส่วนตัวว่ะ ว่าแต่ทางลูกเป็นไงบ้าง
อุ้ยหลังผมมาแล้วครับ
ไหนครับ โอ้โห สุดยอดอ่ะ เล่นแป๊บเดียวหลังขึ้นเลยเหรอ
ครับผม
แล้วลูกคิดว่าหุ่นพ่อตอนนี้เป็นไง
อุ้ยกำลังสมดุลเลยครับ
<laughs> กำลังอย่างนี้เรียกสมดุลเหรอ
<laughs>
ไปดูคนนี้ดิ โอ้เขาบอกว่าผมดีใจมากเลย ผมเจอพี่ ผมขอแคปรูปได้ไหม ได้เลยครับ น้องชาย เอาเลยครับ เอาเลย โอ้เจอ FC ในยิมนะครับ <laughs> บอกเลยนะครับว่าเป้าหมายของเราในวันนี้เนี่ยคือหลุดพ้นจากการเป็นลูกเจี๊ยบให้ได้ เราจะต้องเป็นนักกล้ามแขนโตประจำยิมแห่งนี้ เป้าหมายของลูกคืออะไรครับ
เป้าหมายของผมคือเป็นที่หนึ่งของยิมนี้ครับ
<laughs> ที่หนึ่งเลยเหรอลูกต้องผ่านไอ้บึกนี่ไปก่อน <laughs> ยืนอยู่แล้วใส่แว่นเนี่ย พ่อจะต้องมีแผ่นหลังที่สวยงามฮึโอ้โหแล้วฟิตมากตอนนี้ฟิตมากพลังมาแล้ว
อืม
โหเมื่อยนิ้วอ่ะทำไมพ่อรู้สึกว่ากล้ามเนื้อพ่อไม่ขึ้นเลยครับสงสัยต้องเติมโปรตีนหน่อยละสวัสดีครับพี่ขอซื้อเอ้าโอ้เราไม่มีตังค์ครับลูกชาย
ตังค์พวกเราหมดแล้ว
โอ้เราไม่มีเงินซื้อโปรตีนมาเสริมกล้ามเนื้อแล้วครับลูกเฮ้ยแต่เอ๊ะทำไมแรงเรากลายเป็น starter แล้วครับไม่ใช่ลูกเจี๊ยบแล้วนะ
เฮ้
ในที่สุดเราก็ทำได้
พวกเราจะไม่ถูกบูลลี่อีกต่อไปแล้วครับ
ใช่เราสามารถไปโรงเรียนได้โดยที่ไม่โดนเพื่อนรุมกระทืบแต่พ่อว่านะครับเล่นกล้ามอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ขึ้นครับเราต้องดูแลพวกโภชนาการด้วยอาหารการกินเข้านี่เลยครับเปิดดู status ของเราครับ body stat ระดับร่างกายของพ่อตอนนี้นี่โดยรวมเราได้แค่
บอดี้
13% เองครับลูก
ผมโดยรวมได้ 33% นะครับ
33เลยเหรอโอ้โหลูกโตกับพ่อเยอะเลยว่ะส่วนคนนี้นี่น่าจะ 10,000% นะเนี่ย
ออกมาวิ่งวิ่งหน้าวิ่งหน้าแฮมทาโร่ออกกำลังวิ่งหน้าวิ่งหน้าแฮมทาโร่ของอร่อยที่สุดก็คือมาเล็ดทานตะวัน
เรียบร้อยเมล็ดทานตะวันเอ้ยแต่พ่อรู้แล้วเนี่ยไอการวิ่งมันทำให้หลอดสีฟ้าเรามันเยอะขึ้นครับหมายถึงว่าเราจะเหนื่อยยากขึ้นไงขยายปอดขยายปอดนี่ไงเพิ่ม stamina โอ้โหยิ่งวิ่งหลอดสีฟ้ายิ่งขยายนะครับตอนนี้240แล้ว โอเคตอนนี้หลอด stamina พ่อได้300แล้วครับการวิ่งทำให้ปอดเราขยายและเหนื่อยยากขึ้นครับลูก
อย่างนี้นี่เองครับ
เพียงเท่านี้เราสองคนพ่อลูกก็จะออกกำลังกายได้นานมากขึ้นครับไปเดี๋ยวพ่อไปเล่นหลังต่อดีกว่าโอ้โห เพอแป๊บเดียว กล้ามโตขนาดนี้เลยเหรอ
ครับผม
โอ้โหเดี๋ยวขอสัมภาษณ์คุณรีบอร์นนิดนึงครับคุณเล่นกล้ามยังไงมีเคล็ดลับการเล่นและการกินอาหารยังไงครับถึงกล้ามสวยขนาดนี้ครับ
ผมเลือกกินเพชรดีกรีครับ
<laughs> เดี๋ยวนะครับเพชรดีกีมันอาหารหมาครับ เมื่อกี้สังเกตแวบๆนะครับว่าใน shop เนี่ยมีอะไรขายด้วยคือเขามีของขายเยอะมากเลยครับแต่ว่ามันแพงไปหน่อยอ่ะแล้วพ่อก็ไม่คิดว่าควรจะซื้อเดี๋ยวลองหาของที่แบบราคาเบาๆแล้วกันนี้น้ำยาอะไรเนี่ยน้ำยาเพิ่มกล้ามเหรอแต่ลองกินดูนะครับอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงไงขอลองโอ้รีบอลพ่อได้น้ำยามาเยอะเลยครับเดี๋ยวพ่อกินแป๊บฮึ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 บอึบโอ้โหเรียบร้อยครับอยู่30นาทีไหนเราลองไปเล่นดูสิโอ้โหดูครับดูครับ stamina แน่นๆครับขาพ่อโตแน่นอน
ฟิตฟิตครับผมฟิตฟิตเลย
โอ้โหรีบอลไฟขึ้นแล้วครับผมและเหมือนว่าตอนนี้พ่อก็จะมีไฟเหมือนกันนะมาลูกหูพ่อจะต้องกล้ามขาใหญ่เท่าลูกให้ได้โอ้ตอนนี้เราปั๊มกล้ามขาได้ในระดับหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวขอลงก่อนนะครับคือเป้าหมายการเล่นกล้ามของพ่อเนี่ยจะไม่ทำให้มันใหญ่เกินนะแต่ทำให้มันเป็นหุ่นเท่แบบโทจิฟูชิงุโระนี่เป็นไง
โอ้โห
จะต้องดูแบบว่าสวยงามลงตัวครับแต่ลูกนี่เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะเดี๋ยวนี้ โอ้ยิมนี้รู้สึกว่าจะมีแต่คนตึงๆนะครับเนี่ยกล้ามโตๆทั้งนั้นดูคนนี้ <laughs> ที่นั่งข้างๆลูกอะไรบอล
อุ้ย
กล้ามอย่างใหญ่เส้นเลือดแบบปูดเลยอ่ะโอ้แล้วตอนนี้พลังซูเปอร์ไซย่าพ่อมาครับฮึบฮึบชึบฟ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 ึบโอ้ยกรัวๆยกรัวๆตอนนี้หุ่นเราก็รู้สึกจะล่ำบึกขึ้นมาพอสมควรนะครับสนับสนุนให้ทุกคนออกกำลังกายครับหัวไหล่เราเริ่มมาแล้วหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยรีบอล หัวไหล่พ่อมาแล้ว
ไหนครับ
นี่ครับ
โอ้โห
กล้ามโตแบบเหมือนพี่โตเลยอ่ะ
แต่ก็ยังแพ้ผมอยู่ดีนะครับ
โอ้โห โอ้กล้ามลูกน่าสัมผัสมากเลยครับขอรูปขอแบบสัมผัสหน่อยได้ปะ
เฮ้ยพอใช้ไหมนะครับ
<laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
School Competition ไหนลองกดดูสิครับลูก
อุ้ย
อ๋อคือขึ้นรถโรงเรียนเหรอไปไหนอ่ะ
ไปไหน
เริ่มในอีก14วินาทีเฮ้ยอ๋อมันคืองานประกวดแบบกล้ามสวยหรือเปล่าเนี่ย
กด spacebar กด spacebar รัว
อ๋อรัวๆโอ้แล้วใครมันมายืนซ้อนตัวพ่ออ่ะ อ๋อ spacebar รัวๆใช่ไหมได้
โอ้โหย
โอ้โหรอบสองกำลังจะเริ่มครับมาอีกที โอ้ครับ โอ้รีบอลยกสวยมากเลยกล้ามสวยมากลูกของพ่อนี่คือใครมาบังวะเนี่ย โอ้โหหมดแรงยกเลยผลการแข่งขันเป็นไงบ้างครับโอ้โหพ่อได้ที่3ได้น้ำขวดหนึ่งแล้วก็ตัง100
ผมได้859ครับ
ลูกได้อันดับเท่าไหร่ครับ
อันดับที่2ครับ
โอ้โหแสดงว่าคนที่ยืนซ้อนพ่อเมื่อกี้ได้อันดับหนึ่งไงดิโอเคไม่เป็นไรถือว่านี่คือการแข่งขันประชันกล้ามครั้งแรกคนอื่นได้คะแนน68 89แล้วดูพ่อดิ9คะแนนโอ้โหกรรมการ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของเราสองคนพ่อลูกนะครับจากตัวอ้วนๆพุงพุยๆเนี่ยตอนนี้หุ่นฟิตกล้าม firm six pack แน่นนะครับผมโอ้โหหัวไหล่ชัดทีนี้ก็ไม่ต้องกลัวแล้วว่าเพื่อนที่โรงเรียนจะรุมแกล้งรุมบูลลี่แล้วนะ
เราจะไปลุมแกล้งเพื่อนที่โรงเรียนเลยครับ
<laughs> โอ้พอกล้ามโตแล้วเอาใหญ่เลยเป็นไงครับ map นี้สนุกไหมครับลูก
สนุกครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็น map ที่สนุกมาก map หนึ่งเลยนะครับผมเล่นแล้วชอบมากสังเกตได้จากกล้ามของน้องรีบอร์นนะครับใหญ่โตขนาดนี้โอ้โหแน่นปึกแน่นปึกเอาเป็นว่าถ้าใครชอบแบบนี้อยากให้เล่นต่ออยากให้มาปั๊มกล้ามกันอีกเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้เราสองคนด้วยเป็นกำลังใจให้กันนะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
บายบายครับเจอกันนะครับ
โอ้รีบอร์นกล้ามโตจัดเลยวะโอ้โห ไหนรีบอร์นมานี่สิครับลูกจำเพลงนั้นได้ไหมครับ
เพลงอะไรครับ
ซ่อนเศษใจที่เหลือใต้หมอนยามน้องเอ้ยรุ่นใหญ่มาทักแล้วว่ะรีบอร์น how to tutorial ไม่รู้สิครับพี่ผมเพิ่งมาครับกล้ามยังเล็กอยู่เลย